สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันต่อในเรื่องราวที่มันคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์วิกฤตการณ์น้ำมันไทย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่เป็นหมุดหมายสำคัญนะครับ เกี่ยวกับวงการน้ำมันของประเทศไทย ไปชมกันเลยครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ วันที่ เจ็ด มกราคม เป็นวันที่กำหนดราคาจำหน่ายแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และแก๊สธรรมชาติ ซี เอ็น จี ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ โดยโครงการน้ำมันแก๊สโซฮอล์เริ่มจากแนวคิดพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในการหาสิ่งมาทดแทนพลังงาน ที่กำลังจะหมดไปของน้ำมัน บวกกับแนวทางการแก้ปัญหาของพืชผักที่มีราคาตกต่ำครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ตามนโยบายของกระทรวงพลังงานที่ส่งเสริมการใช้เอทานอลเพื่อผลิตแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อย่างต่อเนื่อง จึงเพิ่มลายของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด มาเป็นทางเลือกให้กับประชาชน ในราคาที่ถูกกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เล็กน้อย และถูกกว่าน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ไม่น้อยกว่า หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ วันที่ หนึ่ง มกราคม การพัฒนาพลังงานทดแทนแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ในเมืองไทยเป็นผลสำเร็จครับ โดยส่วนผสมของเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันเบนซิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ประเทศลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง ลดค่าใช้จ่ายลงได้มาก และยังลดมลพิษในอากาศได้อีกด้วยครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม วันที่ได้รับการบันทึกว่าราคาน้ำมันสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ เนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยเผชิญกับวิกฤตราคาน้ำมันครั้งใหญ่ ราคาน้ำมันดีเซลพุ่งถึง ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร และราคาน้ำมันเบนซินแตะสูงสุดนะครับที่ สี่สิบเก้าบาทสิบห้า สตางค์ต่อลิตร และสุดท้ายครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม วันที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับภัยโควิด สิบเก้า นะครับ ประเทศไทยยังคงอยู่ในขั้นวิกฤต ทั้งการระบาดของโรคและภาคเศรษฐกิจ แต่คนไทยก็ยังพอมีรอยยิ้มกับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ถูกลงอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทต่อลิตร ดีเซล บี เจ็ด อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาทต่อลิตร ดีเซล บี สิบ อยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทต่อลิตร และดีเซล บี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทต่อลิตรครับ หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับคงจะสามารถผ่านวิกฤตการณ์น้ำมันแพงแบบนี้ไปได้ด้วยดีเหมือนในอดีตนะครับ และกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับกับ Carnatomy ช่วง Need to Know ทุกวันพฤหัสบดีตอนหนึ่งทุ่มตรงแบบนี้นะครับ ทางช่อง Facebook แล้วก็ YouTube Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ